ไปเอาเปลี่ยนผือก่อน
ยายชื่ออะไร
วะ
ไอ้ยังงาม
ไอ้มันรู้ชื่ออานะมันรู้ชื่ออาเลย
อันนี้
รู้ชื่ออาเลย
เขาเรียกอาย
เรียกยากมาก
นี่เขาเรียกอาย
เขาเรียกผือ
เรียกอะไรนะ
ผือต้นผือ
ต้นผือ ต้นผือคือต้นอายครับ
ผือไม่ใช่ต้นกกถ้ากกมันใหญ่กว่านี่กกกับเสียตามอย่างเหมือนกันนะใหญ่กว่านี้
อันนี้จักเหลี่ยมครับเนี่ย นี่ก็สามเหลี่ยม เนี่ย
เหมือนกันนะมันต้นใหญ่กว่ามันแบบไอ้นั่นมันคมมัน
เนี่ยถามจริง เอาทิ้งไว้มันก็ไม่ใหญ่นี้ ถ้าทิ้งไว้มันก็ใหญ่
มันก็แค่นี้เองแหละไม่ใหญ่หรอก
อ๋อ
ไอ้เนี่ยนี่มันแนวหน่อยไอ้เนี่ยนั่นใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้
อันนั้นใหญ่เขาเรียกอะไร เรียกใหญ่เขาเรียกอะไรต้นใหญ่
กกต้นกก
อันนี้ต้นอะไร
ไอ้ต้นผือ
ต้นผือต้นกกต้นผือ มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ สามเหลี่ยม โอ้ยครับ เอาไปทำอะไรได้ยังครับเนี่ยเอาไปทำอาย
ทอเสือน่ะไปดูก็ทำสวยกัน ทอเสือ
พูดเบาๆเลย
อย่าหูหนวกอ่ะ อย่าพูดดัง
หูหนวก โอเคครับเดี๋ยวไปดูทอเสือ
ๆไปดูทอเสือ
ครับไปดิ คนละคลิป